สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามีรายการพิเศษที่จะนำมาเสนอนะคะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในประเทศไทยของเรานี้นอกจาก เอกลักษณ์ของ ศิลปวัฒนธรรมและโบราณสถานแล้ว ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยนะคะ นั่นก็คืองานหัตถกรรม นะคะหัตถกรรมอันนั้นดิฉันจะพูดถึงวันนี้ก็เรื่องผ้านะคะส่วนใหญ่เราจะได้ยินผ้าไหมผ้าฝ้าย แต่วันนี้สิ่งที่เราจะนำมาเสนอคือผ้าใยกล้วย ท่านที่จะมาเป็นเกียรติให้ความรู้ กับพวกเราเกี่ยวกับผ้าใยกล้วยนี้ คือคุณบุญนภาบัวหลวง และคุณแม่ชมบุญบัวหลวงนะคะคุณบุญนภาเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านแสงตะวันจังหวัดปทุมธานีขอเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณเก๋สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ชื่อเพราะเหลือเกินชมบุญนะคะ ดิฉันอยากจะทราบว่าเริ่มต้นเราพูดถึง กลุ่มแม่บ้านแสงตะวัน ก็เรียนถามคุณแม่ก่อนว่ากลุ่มแม่บ้านแสงตะวันเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงคะนานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่พศ 2544อะค่ะ ตอนนั้นผู้ลูกชายเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็บอกว่าแม่จะทำยังไง เราอยากจะให้ในชุมชนเราสร้างงานให้กับชุมชนเรา เลยเราก็ตั้งเป็นกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
แปรรูปเกษตรก่อนค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะชุดนั้น
ค่ะ ค่ะ โอเค
แล้วต่อมาก็มีเก๋มาต่อยอดเรื่องผ้าใยกล้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะ ก็คุณเก๋คุณแม่เรียก คุณบุญนภาว่าคุณเก๋ดิฉันขออนุญาตเรียกเหมือนกันได้ไหมคะเพราะว่าบุญนภารู้สึกว่ายาวไปนิดนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ อยากไปค่ะ
แต่เพราะดีค่ะนะคะคุณเก๋เริ่มต้นของผ้าใยกล้วยเนี่ยค่ะมันเริ่มมายังไงอะคะเพราะว่าก็น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่พี่ว่าเนี่ยเราจะรู้ว่าผ้าไหมผ้าฝ้ายเนี่ยเราชินแต่ผ้าใยกล้วยเราไม่ชิน
อ๋อ อ๋อค่ะก็นับเป็นความโชคดีของเรานะคะคือในชุมชนของเราเนี่ยค่ะในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่ะเรามีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีงานวิจัย ดีๆเยอะมากนะคะก็คืองานวิจัยเป็นมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคลองหกนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยค่ะมีงาน วิจัยเส้นใยธรรมชาติอะค่ะซึ่งเป็นเส้นใยกล้วยอะค่ะ ที่ในชุมชนในจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยค่ะมีต้นกล้วยที่ปลูกแล้วก็ส่งออกมากค่ะ
อ๋อค่ะ
และยังไงต้นกล้วยเนี่ยหลังจากออกลูกแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะตัดทิ้งนะคะไม่ได้เกิดประโยชน์ค่ะอาจารย์ก็ได้ทำงานวิจัยในเรื่องของการเอาสิ่งของที่เสียแล้วอะค่ะมาสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็นำตรงนี้ค่ะไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็บังเอิญที่ว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านเสื้อผ้านะคะคือเราออกแบบเสื้อผ้าได้แล้วเราก็ซื้อผ้าจากที่อื่นมา ในการทำผลงานต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราสนใจที่เราจะเอาตัวเส้นใยกล้วยเนี่ยมาทำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้มาทอ แล้วก็เป็นความโชคดีของจังหวัดเราอีกค่ะ ซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยค่ะ
อืม
เล็งเห็นความสำคัญนะคะ
อืม
ของการที่จะทำให้ประชาชนนะคะ ได้มีรายได้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยให้การสนับสนุนโดยการให้กี
อืม่
ทอผ้าของเรามานะคะ
ค่ะ
พอเราได้กี่ทอผ้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็โชคดีอีกค่ะ ชุมชนเรามีแต่ความโชคดีค่ะ ก็ได้ไปขอสถานที่ค่ะ ของพระอาจารย์ใกล้ๆในชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ
ชื่อวัดไก่เตี้ยค่ะ เราก็ไปขอความอนุเคราะห์พระอาจารย์มหาไพบูลย์จิตธรรมโมนะคะ ในการขอใช้สถานที่ด้านหลังโบสถ์นะคะ เป็นที่ตั้งกี่ค่ะ
อืมค่ะ
หลังจากเราได้กี่แล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีที่เก็บใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ได้ความอนุเคราะห์เหล็กจากธนาคารทหารไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ เป็นลูกค้าแล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะเราเก๋หายไปไหนไม่ค่อยอยู่ ก็บอกว่าเราไปทำงานชุมชนอย่างนี้เขาก็เลยให้เป็นเหล็กมา
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากได้เหล็กแล้วก็ยังได้ความอนุเคราะห์จากนักศึกษาจิตอาสาของมหาวิทยาลัยราชมงคล ธัญบุรีคลอง6นะคะในการสร้างโรงเรือนอย่างที่พี่แป้นไปชมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดมาจากความร่วมมือร่วมใจของทั้งภาครัฐเอกชนนะคะ ทั้งมหาลัยวัดบ้านนะคะ
ค่ะ
เราเรียกว่าโครงการบวรค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะถามนิดนึงนะคะกล้วยใยกล้วยเนี่ยค่ะมันมาจากยังไงต้นกล้วยใช่ไหมคะต้นกล้วยต้นกล้วยแล้วเอามาเป็น
ต้นกล้วยค่ะ ค่ะ
คล้ายๆเป็นเศษเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะเราใช้ลำต้นนะคะ
อันนี้ ค่ะ
ลำต้นกล้วยค่ะ ที่ออกลูกแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ตัดทิ้งนะคะ
ค่ะ
เราใช้ตรงนั้นนะคะมาแยกเป็นกาบนะคะ
ค่ะ
แยกเป็นกาบกล้วยค่ะ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือค่ะ ที่ทางหน่วยงาน ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะคือพช.ค่ะ
ค่ะ
ของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ
ได้เอาเครื่องแยกเส้นใยนี้มาให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะแล้วเอาไปตากหรือว่า
เอาไปตากค่ะ
เอาต้องมาอบไหมคะ
ไม่อบค่ะเราแยกเส้นใยแล้วเราก็จะตาก3 วันนะคะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่าตากภาษาชาวบ้านก็ตาก3แดด
อ๋อ
แดดวันที่1 แดดวันที่2 แล้วก็แดดวันที่3ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนจากอันนี้แล้วจากตรงนี้เป็นอันไหนคะเป็นอันนี้
ค่ะ พอเราได้เป็นเส้นใยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะส่งเส้นใยเนี้ยค่ะ ส่งกลับไปให้ทางมหาลัยราชมงคลธัญบุรีคลอง6ในการใช้นวัตกรรมทำออกมาเป็นเส้นด้ายออกมาให้เรา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเป็นเส้นด้ายแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะนำมาใส่กรงแล้วก็ปั่นนะคะ อย่างนี้ค่ะพี่แป้นค่ะขอโทษนะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราก็จะนำมากรอเป็นใจแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะทำเป็นใจแบบนี้แล้วก็ทำการย้อมสีต่างๆนะคะ
ค่ะ
เช่นอันนี้นะคะ อันนี้เราย้อมด้วยใบบัวนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นสีที่จะเอามาใช้นี่เป็นสีธรรมชาติด้วย
ย้อมด้วย อ๋อค่ะ
ว้าว
เรามีทั้งสองส่วนค่ะทั้งสีธรรมชาติแล้วก็สีวิทยาศาสตร์นะคะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
กลุ่มที่รักธรรมชาติเราก็จะใช้สีธรรมชาติย้อมให้เขา
ค่ะ
แต่กลุ่มคนที่เขารักความสีสดใสอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาใช้ทุกวันนะคะเขาก็จะใช้อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะบอกลูกค้าว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไม่ดีนะคะวิทยาศาสตร์ก็ดีค่ะเราถึงได้เรียนวิทยาศาสตร์กันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์มีความดีขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราอยากใช้อะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ
แล้ว นอกจากสีตกลงใช้สีทั้งธรรมชาติและสีวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ พี่อยากทราบว่าเวลาเราทอเนี่ยใช้เวลานานไหมคะสมมติว่าผ้าสักเมตรเนี่ยใช้เวลานานสักเท่าไหร่
ก็ไม่นานนะคะเพราะ
นะคะ
ผ้าที่เราทอเนี่ยค่ะเราจะทอแบบว่าลวดลายสากลที่ไม่ได้ใช้ นานมากนะคะ
ค่ะ
คือในความตั้งใจของเราเนี่ยค่ะผ้าทอของไทยเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ที่มีคุณค่านะคะ แต่ สิ่งหนึ่งที่เรา อยากให้เอาความสวยงามนั้นนะคะมาเป็นสากลคือให้คนทั่วไปได้ใส่ได้นะคะบางทีสวยงามมากๆเนี่ยค่ะมันมีคุณค่าแต่มันจะถูกเก็บไว้
อืมอืม ถูกต้อง
บนหิ้งนะคะเก๋จะใช้คำว่าเก็บไว้บนหิ้ง
ค่ะค่ะค่ะ
บางผืนใช้เวลาทอนานมาก
ค่ะ
กว่าจะเสร็จนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายลูกค้าซื้อมาแล้วเขาจะเก็บไว้บนหิ้ง
ค่ะ
บางผืนเนี่ยส่งมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าแล้วค่ะมาถึงคุณแม่มาถึงคุณลูกก็ยังไม่กล้าตัดเลย
ค่ะค่ะ
ที่ไม่กล้าตัดเนี่ยเพราะความสวยงามค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราเปลี่ยนความสวยงามนั้นเอามาเป็นความเป็นไทยแต่ให้เป็นสากล
ค่ะ
เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสได้สวมใส่ค่ะ
นี่นะคะอยากจะให้ดูลายผ้านี้สักนิดนะคะอันนี้ลายผ้านี่คุณเก๋บอกพี่ว่ามันเหมือนข้างในของใยกล้วยใช่ไหมกล้วยเวลาตัด
ค่ะ
cross คือตัดขวางเนี่ยค่ะมันจะเห็นลายละเอียดข้างในของกาบกล้วยเนี่ย
ค่ะ
เป็นประมาณอย่างเงี้ยถ้าเราไปสังเกตดีๆนะคะเราจะเห็นนะคะก็สวยมาก
ค่ะ เราเรียกว่าผ้าลายกาบกล้วยค่ะก็จะเป็นที่ชุดนี้เลยค่ะชุดสูทอันนี้นะคะ
ค่ะ ชุดๆเนี่ยเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะชุดนี้ค่ะจะเป็นเส้นเป็นลายของต้นกล้วยเลยค่ะถ้าเราผ่ากาบออกมาค่ะเราจะเห็นเป็นเส้นยาวนะคะแล้วก็จะเห็น texture ผ้าเราก็สร้างลวดลายมาเรียกว่าลายกาบกล้วยค่ะ ค่ะ
ก็ ผ้าเนี่ยค่ะนอกจากที่คุณเก๋ทำเป็นที่โชว์อยู่ในนั้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าผืน
ค่ะ
อย่างสมมุติสีเนี้ยค่ะนี่ใช้อะไรคะใช้สีอะไรย้อม
อันนี้เราใช้ใบบัวหลวงค่ะ
ใบบัวหลวง
ค่ะย้อมออกมานะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ใบบัวหลวงเนี่ยเข้ากับชื่อผ้าใยกล้วยบัวหลวงนะคะ
สวยมากค่ะ
เพราะว่าเป็นความโชคดีของชุมชนเราก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ท่านเห็นชุมชนเราผลิตผ้าใยกล้วยได้นะคะ ท่านก็เข้าไปที่กลุ่มนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าผ้าใยกล้วยบัวหลวง เพราะว่าจังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่ะ เรายังไม่มีผ้าประจำจังหวัดนะคะ และเราในเมื่อเราใช้เส้นใยจากในจังหวัด ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าใยกล้วยบัวหลวง เพราะว่าปทุมธานีมีดอกบัวหลวงเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของจากผ้าใยกล้วยเนี่ยค่ะนอกจากผ้าแล้วพี่ก็เห็นม
หมวีก
อันนี้มีหมวกนะคะมีหมวก
ค่ะ มีหมวก มีแมสค่ะ
สวยๆทำได้ค่ะ
มีหมวก มีแมสค่ะแล้วก็มีกระเป๋านะคะ
มีแมสค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คือความแปลกของเราเนี่ย คือที่เราจะมีความต่างจากที่อื่นเนี่ย ผ้าของเราเนี่ยค่ะ สั่งสีและลายได้นะคะ
อืม
คือในสิ่งที่ในศูนย์เราเนี่ยค่ะ มีการทอผ้า เราจะทอผ้าไว้หลากหลายมากนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้าได้เข้าไปชม
ค่ะ
แล้วก็สามารถดีไซน์ลวดลายได้ตามที่เขาต้องการ เช่น
ค่ะ
ลูกค้าชมว่าสวย แต่เขาอาจจะบอกว่าลายมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ย่อส่วนลงมาหน่อยได้ไหม หรือสอดแทรกสีอื่นลงไปได้ไหม
อ๋อ
เพราะบางที่บอกว่า ธีมงานอยากจะได้สีนี้ละค่ะ เราก็จะแทรกให้เขาไปได้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นคุณสมบัติพิเศษของกลุ่มเรา
ค่ะ
เลยทำให้การตลาดของเราเนี่ยจะได้รับ
ค่ะ
การยอมรับนะคะเป็นผ้าผืนเดียวในโลกตามที่ลูกค้าดีไซน์
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือเราจะไม่ได้ทอผ้าก่อน
ค่ะ
เราจะคิดถึงแบบที่เราจะทำก่อน แล้วเราถึงไปทอนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตโชว์ผ้านะคะผ้าของที่นี่
ค่ะ คือผ้าของเรานะคะ ก็จะมีผ้าเราใช้ทั้งกี่เล็กและกี่ใหญ่นะคะหน้าผ้าของเรามีทั้งผ้าหน้า
ค่ะ
24 นิ้วหรือ 40 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีผ้าหน้า 12 นิ้ว แล้วแต่ความต้องการที่เราจะนำไปทำอะไรนะคะ คือทุกอย่างเราจะมีกี่เราจะมีทุกประเภทค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งได้ว่าผ้าผืนนี้เราต้องการผ้าหน้ากว้างเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้สูญเสียในการทอนะคะ คือใช้เฉพาะเท่าที่เราจะใช้นะคะ สามารถกำหนดได้เลยว่าอยากใช้ผ้าหน้าอะไรเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะคะ สมมุติว่าเราจะตัดผ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยค่ะ ช่างจะต้องทำการเย็บตัดต่อนะคะ แต่ของเราเนี่ยค่ะ ทอออกมาเลยแล้วทำได้เลย โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อ นี่คือการดีไซน์แบบที่เราต้องการ เช่นถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้3เส้นเห็นแล้วอยากเพิ่มได้ไหม
หรือ
เพิ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องช่างไม่ต้องเสียเวลาไปตัดเย็บนะคะ สั่งทอได้เลยค่ะ
สวยมากค่ะสวยมากค่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะพี่เห็นมีกระเป๋ามีชุดแล้วก็มีเสื้อคงจะสั่งตัดอย่างอันนี้ชุดที่ใส่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็น ของผ้าใยกล้วยเหมือนกัน แล้วผู้ที่ตัดเสื้อนี่ก็คือคุณเก๋นะคะ
ค่ะค่ะเป็นกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มเป็นสมาชิกของเรานะคะในการทำค่ะเนี่ยค่ะเป็นผ้าที่พี่แป้นใช้อยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกลุ่มแม่บ้านเนี่ยค่ะนอกจากเขามาทำงานเขา มาทำงานกับ กลุ่มแล้วเนี่ยรายได้อะไรเขามีรายได้อะไรจากตรงนี้ไหมคะ
ค่ะเขาก็มีรายได้จากการที่เขาได้มาทำงานทุกวันก็คือใครทอเท่าไหร่ก็จะได้ตามสิ่งที่เขาทอนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ได้ตามที่
พอสิ้นปีค่ะเราก็จะมีเงินปันผลนะคะแบ่งให้กับสมาชิกของกลุ่มนะคะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ก็ พวกเราก็ได้รับฟัง สิ่งที่น่าสนใจนะคะจากคุณบุญนภาและก็คุณแม่ชมบุญนะคะเป็นสิ่งซึ่งน่าสนใจมาก ก็ขอบคุณคุณเก๋มากที่กรุณามาในรายการของเรา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หวังมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมไหมคะให้ไปชมที่ไหนได้
อ่า ค่ะก็ต้องขอบพระคุณทางรายการนะคะที่ให้โอกาสนะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะได้มาออกรายการในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ พี่เล็กนะคะพี่แป้นแล้วก็พี่อีกหลายๆท่านที่ได้ไปเยี่ยมชมศูนย์ของเรานะคะแล้วก็เห็นความสำคัญ คือเก๋ไม่ได้มองว่าทุกท่านเห็นความสำคัญแค่ผ้านะคะแต่ทุกท่านเห็นความสัมพันธ์ของการสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้นะคะจาก ผลิตภัณฑ์ชุมชนนี้ไม่ได้สร้างรายได้หรือไม่ได้สร้าง ผลงานแค่กลุ่มเท่านั้นแต่มันจะทำให้กลุ่มอื่นๆที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองนะคะก็เป็นตัวอย่างให้เขาในการทำได้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่สนใจผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราแล้วก็ให้โอกาสดีๆในการมาเผยแพร่
ค่ะ
สิ่งบางอย่างที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีของเราที่ไม่มีใครรู้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณแทนกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันแล้วก็ขอขอบคุณแทน คนจังหวัดปทุมธานีนะคะที่ผ้าใยกล้วยบัวหลวงผ้าประจำจังหวัดปทุมธานีได้มาออกรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จากนี้ไปก็ขอเชิญท่านกลับสู่รายการปกตินะคะฟังเพลงเพราะๆจากหลากอารมณ์กับเพลงสราญรมย์พบกับคุณสุภิญญาอภิรักษ์เสนาต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ